กฎหมายฮาเฮกับเจนิฟู้ดนะคะช่วงนี้เป็นเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพก็ต้องคุยกับคนคนนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
โอ้โหนายพลคนขอนแก่นนี่
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่
เอาสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับคุณ
สวัสดีค่
สวัสดีครับมา
ลินดาครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับโอ้
ะนายพลค่ะ
โอ้โห
โห
โอ้โหมา
เรื่องสุขภาพอาจารย์เป็น
พูดถึง
อืม
เรื่องใหญ่
คือรายการนี้แหละกฎหมายฮาเฮกับเจนิฟูดเป็นรายการกฎหมายกับสุขภาพ
ค่ะ ใช
เพราะฉะนั้นเขาบอกสุขภาพเนี่ยนะถ้าสุขภาพไม่ดีนี่นะมีเงินร้อยล้านพันล้านก็ไร้ประโยชน์
่ ถูก
สุขภาพเนี่ย
ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะอาจารย์
เป็นอัมพฤกษ์ เป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคหัวใจวันๆหาเงินมาก็จะใช้
ถูก หมด
รักษาตัว
หมดกับค่ายาหมดเนาะ
แล้วก็ไม่ได้ใช้ไม่ชีวิตไม่มีความหมาย
ดีแล้วอาจารย์พูดถึงโรคแล้วถามนายพลหน่อยดีกว่าจริงๆ
ครับ
โรคนี่มันเกิดได้ยังไงคะ
โรคมันเกิดมาจากไหนโรคอ่ะเกิดมาจากสะเก็ดดาวอ่ะ
คืออย่างนี้อาจารย์ส่วนใหญ่เนี่ยคนปัจจุบันเนี่ยจะวุ่นวายกันเรื่องโรคภัยไข้เจ็บพอสมควร
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าถ้าป่วยคนหนึ่งคนป่วยอยู่ในบ้านเนี่ย
อืม อ๋อ
คนในบ้านจะป่วยด้วยกันหมดเลย
เป็นกันหมดเลยเหรอคะ
เอาก็เพราะว่ายังไงครับก็เพราะว่า
อืม
อดตาหลับขับตานอนต้องคอยปฏิบัติกันอาจารย์
ใช
ฉะนั้น
่
ใช่
บางทีการงานเสียนะ
อืม
คือ
มัน
มันก็เหนื่อยนะ
ผัดกันเฝ้าผัดกันดูแลฉะนั้นนี่
ความ คน
อืม
คือคน
ก็คือ
เจ็บป่วยถ้าช่วยตัวเองได้ก็พอทนนะ
ครับอันนี้โรคเนี่ย
ช่วยตัวเองไม่ได้นี่เหนื่อยเลย
มันเกิดขึ้นกับทุกๆคน
ใช่ ค่ะ
ไม่มีใครเว้นได้แม้แต่คนเดียว แต่คราวนี้เราจะป้องกันตัวเองได้ยังไงจะดูแลให้ตัวเอง
อืม
ไม่มีโรคคุกคามได้ยังไงตัวเนี้ยต้องสำคัญเพราะ
ค่ะ
เอ๊ะมันจะดูแลไหวเหรอก็พระพุทธเจ้าสอนไว้เกิดแก่เจ็บ
ว่าคน
เจ็บตาย
ตายอ่ะ
ครับเราก็ต้องยืดตัวเองอาจารย์คราวนี้
อืม
เราจะทำอย่างไรล่ะให้ตัวเอง มีสุขภาพดีถึงจะแม้มีโรคภัยก็ไม่ต้องหนักหนาสาหัส
คือเอาเงี้ย
ครับ
อืม
เจ็บ
ครับ
ถ้าจะเจ็บถ้าจะป่วยเนี่ยก็ขอให้เป็นช้า
ครับ
อืม
เป็นช้ากว่าคนอื่นไหมดีไหมหรือยากดีไหม
ใช่หรืออยู่ในระยะที่แบบว่าดูแลฟื้นฟูได้ไม่ถึง
ครับ
เป็น
ขั้นแบบโอ้โห
คือถ้าจะเจ็บจะป่วยก็คือเป็นช้ากว่าคนอื่น
ครับ
คนอื่นเขาเป็นตอนอายุสมมติเขาเป็นอายุตอน35เราก็ขอเป็นตอนอายุ65
อืม ใช่
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้คนเป็นเร็วนะไม่ต้องรอให้แก่นะอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวนี้โอ้โหโรคใครก็เจ็บที่พออายุ 30 กว่า
อืม คนทำงานอย่างเงี้ย
พอ30 กว่า40ก็เริ่มมาแล้ว
ครับ
ความเจ็บป่วยเริ่มมาแล้ว
อืม
โรคที่ฮิตกันตอนนี้ก็คือเรื่องของเบาหวานอาจารย์
ค่ะ มันฮิตเลยเหรอคะ
ก็ต้องบอ
มันเป็น
<laughs>
กว่า
ไงมันเป็นที่นิยม
มันเป็นเยอะ
คืออย่างนี้ผม
ยังไงมันเขานิยม
ลงไปสัมผัสพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
ทุกหลังคาเรือนอาจารย์
ต้องมีใช่ไหม
มีโรคเบาหวาน
คนในบ้านเนี่ยใช่ไหม
คนในบ้านต้องมีหนึ่งคนขั้น
แล้ว
อ
ต่ำ
เฉลี่ยืแล้วส่วนใหญ่อายุเท่าไหร่เท่าที่เฉลี่ยมาแล้ว
ม
เมื่อก่อนนี่คือประมาณ40ขึ้น
อืม
ปัจจุบันนี้
อายุใช่ไหม
มันไม่เฉลี่ยแล้วอาจารย์บางครั้งเนี่ย14 15ก็มีเบาหวานแล้ว
เด็กๆก็เป็นเหรอ
เป็นครับ
นี่ไม่ต้องรอไม่ต้องแบบคนอ้วนด้วยนะ
ครับไม่ต้องรอว่าอ้วน
ผอมๆอย่างเงี้ย
โอ้
หรือผอมทีนี้มันเป็นได้หมดอาจารย์
อืม อืม
คราวนี้ต้องมาดูว่าเบาหวานมันมี
ตาย เออเบาหวานที่ถ้าเกิดเป็นเบาหวานมัน
เอาอย่างนี้เ
มันมีแบบไหนบ้าง
มันเป็นยังไง
อาสองรูปแบบแล้วกัน
เอามันเริ่มจากอะไรเนี่ยมันเบาหวานมันเกิดขึ้นได้ไง
ค่ะ
เบาหวานมันมีสองชนิดอาจารย์มีชนิดแห้งกับชนิดเปียก
โอ้
อืม
มันมีชนิดแห้งด้วยนะ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวนะ
บางคนผอมลงผอมลงอันนี้เบาหวานผอม
เอาไม่แห้งไม่เอาแห้งกับน้ำเลยแห้งกับเปียกเลย
คราวนี้ไอ้เปียกนี่ก็คือว่าแผลจะเน่าแล้วหายไม่เป็น
มีแบบ อืม อืมอ๋อ
ตัวนี้จะถูก
อ๋อแผลเน่า
คือน้ำตาลมันเอ่อตลอดอาจารย์
ที่บอกคนเบาหวานไม่ควรเป็นแผลใช่ไหมคะอืม
พอน้ำ ครับพอน้ำตาลเอ่อเนี่ยแบคทีเรียมันก็จะรุมกิน
อ
เออื
แล้วหมอเขาก็จะค่อยๆเฉือนออกเรื่อยนะเพราะ
ม
เขาก็เฉือนเนื้อ
ว่าแ
อืม
ออกเออที่
ผลมันตายไง
แผลมันตาย
เสร็จแล้วเบาหวานมันก็ไม่
ที่ต้องตัดขาตัดอะไรเงี้ยเหรอ
คือการฟื้นฟูเนี่ย บางครั้งฟื้นฟูไม่ถูกจุดอาจารย์
อืม
จริงๆอ่ะคุณหมอแนะนำถูกนะแต่เราปฏิบัติตัวกันไม่ค่อยถูก
ค่ะ อืม
เท่านั้นเอง
เดี๋ยว
ฉะนั้นวันนี้โรคพวกนี้จริงๆมันไม่ใช่โรคใหญ่
ค่ะ
และก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอาจารย์
อืมอืมอืม
อืม
ทุกคนสามารถเกิดได้หมด
มีโอกาสเป็นได้หมด
เป็นได้หมดยิ่งณปัจจุบันนี้อาจารย์อย่างสมมติว่าวันเนี้ยครอบครัวเนี่ยมีลูก6
อืม
คน
อืม
ค่ะ
ตื่นเช้ามาก็กินข้าวหม้อเดียวกันกลับก็
อืม
แกงก็ถ้วยเดียวกันอาจารย์
กินเหมือนเหมือนกัน
แต่สรุปแล้ว
อาหาร อาหารการกินการเป็นอยู่เหมือนกันทุกอย่าง
ครับแต่เป็นโรคไม่เหมือนกัน
อืม อ้าวทำไมงั้นนะ
อ้าวนี่เห็นไหมอาจารย์
อืม
อยู่ที่ร่างกายคนที่นี่
สุขภาพแต่ละคนไม่
อืม
ครับ
เหมือนกัน
อันนี้ ภูมิคุ้มกันเป็นหลัก
ค่ะ
ถ้าภูมิคุ้มกันเสียระบบการย่อยอาหารเผาผลาญไม่สมบูรณ์มันก็จะเริ่มแปรธาตุเปลี่ยนกันนะบางคนเป็นภูมิแพ้บางคนก็เป็นเบาหวานบางคนก็
อืม
เส้นเลือดอุดตันอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ
อ๋อ
อืม
มันก็จะสามารถเป็นได้หมด
ค่ะ
ฉะนั้นมาดูเบาหวานว่ามันเกิดขึ้นกับมนุษย์เนี่ยแล้วมันเกิดขึ้นใช้ระยะเวลานานไหม
อืม
ส่วนใหญ่คนเราเนี่ยไม่ค่อยได้ตรวจ
ค่ะ
บางคนอาศัยดูที่ปัสสาวะอาจารย์ ถ้า
อืม
อืม
ปัสสาวะทิ้งไว้มีมดมาลุมตอมฉะนั้นแสดงว่าเบาหวานของคุณหนักแล้ว
อืม โอ้ถ้ามดมานี่หนักแล้ว
หนักแล้วครับ
อืม
ก็ปัสสาวะหวานแล้วอ่ะ
อือหือ
ครับจริงๆ
ปัสสาวะมีน้ำตาลแล้ว
ครับจริงๆอ่ะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าโรคนี่มันปัสสาวะหวานนั่นแหละเบาก็คือปัสสาวะ
แล้วจะมี
อืมอ๋อเบากับหนัก
แล้วเราจะมีโอกาสรู้เหรอว่าปัสสาวะก็อยู่
ครับ
อืม
ในห้องน้ำปัสสาวะก็ไปหมดแล้วมันไม่มีโอกาสไปปัสสาวะบนดินเนี่ย
คราวนี้ณปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อย
อย่างนั้นเลย <chuckles>
สังเกตอย่างนี้ไม่มีก็เลยปล่อยตัวเองจนตัวเอง
อืม
ต้องเริ่มมีอาการแล้ว
อืมอืม
อาการแรกๆบางคนตาฝ้าฟาง
ขึ้นตาเหรอ
เหมือนกับมีอะไร เหมือนขี้
เบาหวานขึ้นตา
อืม
ตรงที่ตาเอ๊ะทำไมถูตายังไงมันก็ยังมีเส้นมีอะไรติดอยู่อย่างเงี้ยมัว
มัวมัว
เอาตามัว
อืม
ๆครับอันนี้คือขึ้นตาละ
อ๋ออ๋อ
อ
อืมอืมื
ม
แล้วก็ถ้ามีอาการอ่อนเพลียหิวน้ำบ่อยๆกลางคืนลุกกินน้ำกลางคืนลุกกินน้ำ
คอแห้ง
โอ้คอแห้งอันนี้ชัดเจนเลยครับ
อืม อ๋อเหรอ
เพราะว่าตัวสำคัญคือข้างในเรามันร้อนอาจารย์
อืม
เครื่องในร้อนละ
อืม
ร้อนละ คราวนี้บางครั้งเรากระหายน้ำกลางคืนอ่ะนี่สันนิษฐานได้ว่านี่กำลังจะเป็นเบาหวาน
ค่ะ อืมแล้วถ้ากลางวัน
กลางวันง่วงซึม
<chuckles> อ๋อกลางวันจะเป็นง่วงซึมอืม
กลางวันง่วงซึมกลางคืน
เพลีย
อืม
คอแห้ง
ครับ
อืม
นะครับพวกนี้เนี่ยก็คืออาการเริ่มแรกเลย
เป็นอาการเริ่มต้นละ
ครับฉะนั้นพอไปตรวจปุ๊บก็จะเริ่มเจอแล้ว
อืม
พอเจอก็จะคุมไว้ทีเนี้ย
ต้องคอยคุม
คุณหมอก็ให้คุมอันดับที่หนึ่งคุมอาหาร
น้ำตาลสูง อืม
อืม
พวกที่มีเกี่ยวกับน้ำตาลเขาจะให้เราหลีกเลี่ยง
ให้ลดหน่อย
อาหารที่มีรสหวานของหวานอะไรเนี่ย
ครับ รวมถึงผลไม้บางชนิดด้วย
บางที
ครับ
ผลไม้
คราวนี้พอคุมตรงนั้นเสร็จปุ๊บก็ต้องมียาคุมอีก
อืม
คุมไม่ให้น้ำตาล
คุม
ทานยาอีก
มันเกิน
ครับฉะนั้น หมอเขาจะฟันธงเลยว่า
ค่ะ อืม
เบาหวานไม่มีทางรักษาหาย
อืม
มีแค่คุมไว้เท่านั้นเอง
มีให้ทรงๆอย่างเดียว
ครับ
ไม่ให้น้ำตาลมันเกินไม่ให้น้ำตาลมันสูงถ้าน้ำตาลสูงมากปั๊บเนี่ยเลือดมันก็จะ
อืม
เพราะว่าเบาหวานไม่มีเชื้อโรคอาจารย์
มัน มันเป็นโรคไม่มีเชื้อโรค
ครับถ้ามีเชื้อโรคยาฆ่าเชื้อ
อืม
อืม
กินลงไป โอกาส
ค่ะ
หายขาดมีแต่บังเอิญโรคเนี่ยมันเกิดจากความเสื่อมตับอ่อนทำงานผิดปกติ
อืม มันไม่สมดุลนะ
ไม่สามารถผลิตอินซูลินออกมาย่อยน้ำตาลเผาผลาญเป็นพลังงานได้
อืม ค่ะ
มันก็เกิดสะสมบางครั้งตับอ่อนผลิตออกมาได้จริงแต่ร่างกายไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้อาจารย์
อืม อืม
เออ
ผลิตมากๆตับอ่อนบวมเสียอีก
โอ้ย
โอ้โหมันไม่ใช่ธรรมดา
เออ
มันไม่มีอะไรเปลี่ยนด้วยเนาะเออ
ครับฉะนั้นวันนี้เนี่ย เอนไซม์โดยเฉพาะเจนิฟู้ด
ค่ะ
มีบทบาทกับ เกี่ยวกับน้ำตาลยังไงเกี่ยวกับเบาหวานยังไงโอ้โหนี่ชัดเจนมาก
ยังไงคะ
เอนไซม์เจนิฟู้ดมันไม่ใช่ยาไม่ใช่เหรอ
ครับคืออย่างนี้หน้าใน
ฮะ มันเป็นเครื่องดื่มพืชผักผลไม้รวม
เอนไซม์มันก็มีในผลไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
ครับคือจดอย.
เลือดตัวนี้มันมีมัน
มาเป็นอย่างนี้
จดทะเบียนเป็นอาหารและยาเป็นอาหารใช่ไหม
เป็นอาหารครับ
จดทะเบียนเป็นอาหารประเภทเครื่อง
อ
ไม่อยู่ในื
ม
ดื่ม
ครับพืชผัก
ผัก พืชผักผลไม้
ครับ
ค่ะ
รวม
ผสมรวม
ครับ
อืม
ทีนี้เอนไซม์
อ๋อแล้วตัวมันมีเอนไซม์ไหม
คือเอนไซม์เนี่ยต้องเข้ามีครับมีใน
ในเจนิฟูดเนี่ย ใน
มี
เมือง
เออ
เยอะเลย
นอกเขาพิสูจน์มาหมดแล้วเพราะ
ค่ะ
อ่า
ว่ามันขายทั่วโลกโดยเฉพาะเจนิฟู้ดเนี่ยคราวนี้ตัวเอนไซม์เนี่ยมันมีได้อย่างไร
อืม ค่ะ
อืม
มันมีตัวแบบไหนหลายคนถามว่าเอนไซม์คืออะไรบางครั้ง
เออเออ
เรารู้กันแค่ว่ามันเป็นน้ำย่อย
เออช่วยย่อย
อืม
ครับ
เออ
อืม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 
เอนไซม์คือตัวช่วยย่อยจริงๆแล้วถ้าเป็นเจนิฟู้ดมันมากกว่านี้ครับ
ยังไงอะคะ
อืมมันเป็นยังไงอ่ะ
คือมันไปเร่งปฏิกิริยาชีวเคมีในร่างกายเราให้ทำงาน
อ๋อ ค่ะ
นะครับให้ทำงานนะครับ
อืม
ฉะนั้น การที่ร่างกายเราเนี่ยอวัยวะข้างในเนี่ยหยุดทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย
เสื่อมลงอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าจะเกิดปัญหาโรคแล้วอาจารย์
ค่ะ
ฉะนั้นตับอ่อนของเรามีปัญหามันถึงเกิดเบาหวานเราก็
อืม อืมอืม
อืม
ไม่สามารถผลิตเอนไซม์ขึ้นมาซ่อมแซมตัวเองได้
อืม
ครับเกิดปัญหาพอเกิดปัญหาแล้วน้ำตาลในกระแสเลือดก็เริ่ม
ค่ะ
คราวนี้น้ำตาลมากมันก็หนืดมันผ่านไปให้นิ้วมือชาหมดนะมัน
อ่าอ่า
โอ
ไปหมด้นะ
ไปหมด
อ่า
เพราะว่าเลือดไม่ถึง
เลย ค่ะ
เออ
มันหนืดมันมือเหมือนน้ำเปล่ากับ กับน้ำเชื่อมอาจารย์เวลาเราเทน้ำเชื่อมเนี่ย
เออ น้ำเชื่อมกันเดือด
เทนี่ไม่ค่อยอยากจะลงหรอกแต่น้ำเปล่าเทเป็นไงครับ
ค่ะ
ปื๊ด
อืม
ปืดเลยนะครับฉะนั้นเลือดก็เหมือนกันนะครับเลือดของเราเนี่ยถ้ามันเข้มข้นโดยเฉพาะหนืดมากๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ส่งผลให้หัวใจเริ่มปั๊ม
อืม
พอหัวใจปั๊มเลือดเลือดข้นกว่าจะดึงมาอาจารย์
โอ้
หัวใจก็เริ่มเป็นไงบางคนโรคหัวใจโต
เหนื่อย เออ
เพราะว่า
เอาเป็นหัวโลหัวใจตามมาอีกเอา
หัวใจมันทำงานอย่างหนัก
เออ
โอ้โหนี่
อืม
เบาหวานเนี่ยมันเป็นใช่โรคธรรมดานะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นโรคที่พาพวกมาเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
อืม
เอา
จะเจอโรคอื่นรุมอีก
แล้วเอนไซม์เจนิฟูดเนี่ยมันไปฟื้นฟูได้ไง
ก็คือหน้าที่หลักๆคือเอนไซม์ที่สำคัญคือไปย่อย
ค่ะ
อืม
ก่อน
อ่า
ไลเปส อะไมเลส2ตัวรวมกันคือไล
อืม
อืม
เปสเนี่ยเขาจะย่อยไขมัน
ค่ะ
บางส่วนที่เป็นโปรตีนแล้วก็มีโมเลกุลเล็กๆเนี่ยที
อืม่
ไม่สามารถเข้าไปได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะย่อยออกก่อนซึ่งเป็นตัวที่ย่อยมากยากที่สุดในร่างกายเราเลยอาจารย์
อ๋อ
เออ
อือหือ
แต่เอนไซม์เจนิฟูดตัวนี้มันจะมีตัวไลเปสพอเรากินเข้าไปดื่มเข้าไปดื่มเข้าไปเนี่ยมันก็ไปย่อยของเสียออกสรุปง่ายๆว่า
อืมอืมอืม
ถูกโรคกัน
โอ้
คือช่วยได้แน่นอน 1,000,000% ฟื้นฟูนะอย่าไปไม่ใช่คำว่ารักษาคือ
ค่ะ
ทั้งที่ไม่ใช่ยา
ไป ครับไปฟื้นฟู
มันเป็นแบบธรรมชาติเลยเนาะเป็น
ไม่ใช่การรักษาไม่ใช่การ
ครับ
เอนไซม์ที่เข้าไปช่วย
ไม่ใช่ไปรักษา
ครับ
ไม่ใช่ไปรักษาไอ้ตับอ่อนไปรักษาอะไรต่าง
อืม
ไม่ใช่ครับ
หัวใจไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่ครับ
ไปฟื้นฟู
ไป
ให้มันทำงาน
ครับไปเร่ง
นี่
อืม
ปฏิกิริยาให้อวัยวะจุดนั้นกลับมาทำงาน
เขาเรียกอะไรปฏิอะไรชีวะอะไรปฏิ
ปฏิกิริยาชีวเคมี
อ๋อปฏิกิริยาชีวเคมี
ในร่างกายเรา
อาจารย์จะปฏิอะไร
นะ
ปฏิสนธิอย่างเดียวไม่ได้จ้ะ
อ่ะ อาจารย์นี่อ่ะแหมเรื่องราวยังไม่หมดแค่นี้นะคะเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ